ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,000 ปี นครฉงชิ่งเป็นสถานที่ที่ผสมผสานความสวยงามของธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม และประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ไว้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีสีสันยามค่ำคืน และอาหารขึ้นชื่ออย่างหม้อไฟรสเด็ด รอต้อนรับนักท่องเที่ยว
随着旅游业的全面回暖，
รองนายกเทศมนตรีนครฉงชิ่งกล่าวว่า
重庆推动重启
นครฉงชิ่งมีแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
重庆全球旅行商大会，
ด้วยจุดขายเรื่องความสวยงามของธรรมชาติ
实施巴渝文化
และวัฒนธรรมดั้งเดิม
出海计划，二是打造
เทศบาลนครฉงชิ่งมีแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการจัดงานฉงชิ่ง Global Travel Agents Conference
重点项目，推动建设世界知名 旅游目的地和
และสัปดาห์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมฉงชิ่ง
绿色发展创新示范区。
ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวระดับโลก และนวัตกรรมสีเขียว นอกจากนี้ยังมีแผนดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ด้วยการสนับสนุนการตั้งตัวแทนบริษัทท่องเที่ยวของต่างประเทศในฉงชิ่ง
对外开放。重庆作为旅游领域，
เพื่อยกระดับฉงชิ่งให้เป็นนครที่น่าเที่ยวและน่าลงทุน
我们要用好这里，加强宣传，
นครฉงชิ่งมีพื้นที่ประมาณ
简化程序，鼓励
82,000 ตารางกิโลเมตรมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ของจีน
并支持外商在重设立旅行社，
รองจากเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง
出台措施。
เซินเจิ้น และกวางโจว